พระเทพวชิรคุณ รองศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ พิสิทธิ์ สุวิโร เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัย พระอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย ประธานสภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตหนองคาย ท่านเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในงานด้านการส่งเสริมสุขภาวะพระสงฆ์และพระคิลานุปัฏฐาก โดยเริ่มตั้งแต่การสร้างระบบตรวจสุขภาพพระสงฆ์ให้ครอบคลุม และพัฒนาศักยภาพพระสงฆ์ในการดูแลสุขภาพของตนเองและชุมชน นอกจากเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแล้ว พระสงฆ์ยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพของชุมชน โครงการนี้เริ่มต้นด้วยการสร้างศูนย์การอบรมพระคิลานุปัฏฐากในเขตสุขภาพที่ 8 ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับวัดอื่นๆ พระสงฆ์ทุกรูปได้รับการตรวจคัดกรองสุขภาพอย่างครบถ้วน ทำการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ตรวจเบาหวาน วัดความดัน เอ็กซเรย์ EKG และตรวจฟัน เพื่อให้มั่นใจว่าพระสงฆ์ได้รับการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมตามสิทธิประโยชน์ของโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า และในปีพุทธศักราช 2563 ได้มีการทำ MOU กับหน่วยงานสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดหนองคายทั้งสองนิกาย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย สำนักงานพระพุทธศาสนา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย และศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดหนองคาย เพื่อให้โครงการส่งเสริมสุขภาพพระภิกษุสามเณรได้เป็นแผนงานที่ต้องจัดทำทุกปี พร้อมทั้งบรรจุแผนยุทธศาสตร์โครงการตรวจสุขภาพในเถรสมาคม สำหรับพระสงฆ์ที่มีความเสี่ยงต่อโรคจะได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพรวมถึงการคัดกรองซ้ำอย่างต่อเนื่อง ในกรณีที่พระสงฆ์อาพาธ โครงการนี้มีระบบการส่งต่อที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และในปีพุทธศักราช 2556 ได้มีแนวคิดในการตั้งหอสงฆ์อาพาธเพื่อให้ 1. เพื่อหลีกเลี่ยงความไม่เหมาะสมในกรณีที่พระภิกษุสามเณรจะต้องได้รับการรักษาพยาบาลร่วมกับฆราวาส 2. เพื่อช่วยเหลือพระภิกษุสามเณรอาพาธให้ได้มีโอกาสปฏิบัติตามพระวินัยตามพระบรมพุทธานุญาต 3. สนองพุทธพจน์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่า โย ภิกขเวมัง อุปัฏฐหายะ โสคิลานัง อุปัฏฐหายะ ซึ่งแปลว่า ผู้ใดปรารถนาอุปัฏฐากเราตถาคต ผู้นั้นพึงอุปัฏฐากภิกษุไข้เถิด โดยเป็นแรงระดมหาทุนทรัพย์ในการจัดซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ และในวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2567 ได้ทำการมอบหอสงฆ์อาพาธให้กับกระทรวงสาธารณสุข และโรงพยาบาลหนองคาย โดยมีท่านรัฐมนตรีชลน่าน ศรีแก้ว อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โครงการอบรมพระคิลานุปัฏฐากมีการอบรมหลักสูตรทั้งระยะสั้นและระยะยาวตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 รวมถึงการอบรมหลักสูตรออนไลน์ในหลักสูตร Health Temple ของกรมอนามัยที่เน้นการสร้างพระสงฆ์ที่มีสุขภาพดีและเป็นต้นแบบให้กับชุมชน วัดหลายแห่งได้ยกระดับเป็นวัดส่งเสริมสุขภาพหรือ Health Temple มีสถานี Health Station ที่เป็นศูนย์กลางในการให้บริการสุขภาพแด่พระสงฆ์และชุมชน ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย พระสงฆ์ต้นแบบและศูนย์การอบรมพระคิลานุปัฏฐากจะยังคงเป็นศูนย์กลางในการส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์เพื่อสร้างสุขภาวะให้ยั่งยืนทั้งในวัดและชุมชน ปี 2567 ได้นำนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โดยนำร่องชื่อว่าธรรมจัดสรร ซึ่งเป็นการตั้งกุฏิชีวาภิบาลขึ้นมา โดยมีนโยบายทุกอำเภอ เปิดกุฏิชีวาภิบาล โดยนำพาพระอาพาธซึ่งป่วยอยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิต ให้ได้รับการดูแลกายใจตามกรอบพระธรรมวินัยกันจริงๆ โดยเริ่มที่วัดนำร่อง วัดโพชัยพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย วัดคงกระพันชาตรี ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย และวัดศรีชมพูองค์ตื้อ ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย สโลแกน 5 ท 1. ที่มีสถานที่ให้พร้อม 2. ทาง ต้องมีช่องทางหรือทิศทางที่ชัดเจน 3. ทุน ต้องหาแหล่งทุนสนับสนุน 4. ทีม ต้องสร้างทีมงานให้ครบทุกด้าน 5. ทำ ต้องทำทันที อย่าชักช้า คิดแล้วต้องลงมือทำทันที เมื่อทำได้เช่นนั้น บุญคือความดีงาม ความสุขใจ ความอิ่มใจ จะอบอวลอยู่ทั่วไป ในกุฏิชีวาภิบาล